หัวดวงยังปวดด้ดยพบปาริวันในเยสุจรจัมมาธิมาหนั่งเจระสุวัสดิ์หัวดวงเย่ปุขาตวายพาสิงค์สัมเจนะเมษโมนายปณิปันโนภะคะวะโตสิทธิ์นะครับรูปที่หนึ่งรูปสองแล้วก็รูปทสามนะครับรูปที่สี่เจริญพรเรียนเชิญ คุณชยุทธ์พงศ์บุญโตขอ,อ,อ,อขอท่าววันนี้ท่านจะมาร่วมง,งานด้วยมาร่วมสมทบทุน่อยอดธงกระถินของเราเป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาทนะครับแล้วก็ส่วนรูปที่เหลือนะครับจเจริญพรเรียนเชิญ,ญญาติโยมสาธุชนต้นบุญสะพานบุญของแต่ละสายนะครับเป็นตัวแทนในการประเคนทายธรรม่พระสงฆ์ที่ได้จเจริญพระพุทธมนตรูปละสองคนสามคนก็ได้ครับมามาร่วมบุญด,ด้วยกันมาเอาบุญกัน